แล้วก็เมื่อถึงวันนั้น ก็ค่อยคิดที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ในระดับ ผู้บริหารท้องถิ่นต่อไป อันนี้เป็นข้อเสนอ ที่ให้พรรคประชาชน ไปพิจารณาครับ วันนี้จะขออนุญาตวิเคราะห์ ผลการสำรวจของสวนดุสิตโพล มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ที่ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชน ทั่วประเทศ ในการเลือกตั้ง ผู้บริหารท้องถิ่นที่ผ่านมา ในเรื่อง ผลการเลือกตั้งท้องถิ่นในสายตาประชาชน ซึ่งผลการสำรวจ ได้สะท้อนถึง ทิศทางทางการเมือง และก็แนวทางการเมืองท้องถิ่น เป็นข้อดังนี้ครับ 1. ประชาชนจำนวน 78.80% เห็นว่า บ้านใหญ่ หรือตระกูลการเมืองท้องถิ่นยังมีอิทธิพล ต่อการเลือกตั้งท้องถิ่นครับ 2. เหตุผลสำคัญที่ทำให้บ้านใหญ่หรือตระกูลการเมืองท้องถิ่น ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา น่าจะมาจากเหตุผลอันดับหนึ่งก็คือเข้าถึงประชาชน มีส่วนร่วมในกิจกรรมในพื้นที่ ไปงานบวชงานบุญงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่ งานประเพณี 45.13% ครับ อันดับสอง มีฐานเสียงที่มั่นคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนมายาวนาน เป็นคนในชุมชนคลุกคลีกับชุมชนคลุกคลีกับท้องถิ่น 43.19% อันดับ3มีระบบอุปถัมภ์ ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ลูกถูกจับก็ไปประกันตัวฝากลูกเข้าโรงเรียนโยกย้ายลูกหลาน 41.89% เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า3อันดับ ของเหตุผลที่เลือกบ้านใหญ่ เป็นตัวเลขที่สูง 40 กว่า เปอร์เซ็นต์ทั้งสิ้น 3 ที่ประชาชนอยากให้นายก เทศมนตรีคนใหม่แก้ปัญหา มากที่สุด คือปราบปรามอบายมุขยาเสพติดผู้ มีอิทธิพลในพื้นที่ 57.25% มากกว่าการแก้ไขปัญหาขยะ ปัญหา ไฟสว่างทางสะดวก เสียด้วยซ้ำไป ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก เพราะส่วนใหญ่ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้ง เป็นนายกเทศมนตรี เป็นผู้มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับอบายมุขยาเสพติด เป็นส่วนใหญ่ และคนเหล่านี้ก็ใช้เงินจากธุรกิจสีเทามาเป็นทุนในการซื้อเสียง ผลจะเป็นเรื่องยากมาก เพราะฉะนั้นถ้าดูผลการสำรวจของ สวนดุสิตโพล จะเห็นได้ชัดว่าบริบทของการเมืองท้องถิ่น กับการเมืองระดับชาติเนี่ยแตกต่างกัน อยากจะให้พรรคประชาชนได้นำผลการสำรวจของสวนดุสิตโพลเนี่ย ไปวิเคราะห์ไปสังเคราะห์ ไปสรุป เพื่อเป็นบทเรียนว่าการเลือกตั้ง ท้องถิ่น กับการเลือกตั้งระดับชาติมีความแตกต่างกันมาก เพราะไม่แปลกใจว่าทำไมการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมา พรรคประชาชน ไม่ประสบความสำเร็จ จึงอยากเสนอไปยังพรรคประชาชน ว่าพรรคประชาชนเหมาะสำหรับการเมืองระดับชาติ มุ่งเน้น ส่งผู้สมัคร ในเวทีระดับชาติ การเลือกตั้งสส ให้ได้รับชัยชนะให้เกิดแลนด์สไลด์ จนสามารถเข้ากลุ่มอำนาจรัฐได้ อย่างเบ็ดเสร็จ จัดตั้งรัฐบาลได้ แล้วค่อยเปลี่ยนโครงสร้างสังคมตามอุดมคติ แล้วก็เมื่อถึงวันนั้น ก็ค่อยคิดที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ในระดับ ผู้บริหารท้องถิ่นต่อไป อันนี้เป็นข้อเสนอ ที่ให้พรรคประชาชน ไปพิจารณาครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ